เมื่อคืนนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องเศร้าครับ เป็นรถยนต์ป้ายแดงทะเบียนกรุงเทพขับไปด้วยความไม่ชินทาง และอาจจะด้วยความที่กลางคืนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดกลับรถ คือเขาขับมาเนี่ยกลางคืนเขามองเห็นถนนอีกฝั่งหนึ่ง ก็เข้าใจว่ามันวิ่งตรงไปได้ที่ไหนได้ มันมีคลองกั้นอยู่ฮะ
อืม
รถตกคลอง คุณผู้ชมครับ คนขับเนี่ยจมน้ำหมดสตินำร่างออกมาจากรถได้พยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะฮะ จุดเกิดเหตุคือในพื้นที่หมู่ที่สองสะพานแขวงกลั่นถนนประเวศเทพราชที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรารถเก๋งคันนี้ป้ายแดงด้วยนะครับทะเบียนกรุงเทพลักษณะคือตอนแรกเนี่ยหัวจมลงไปในน้ำ
อืม
ท้ายรถเนี่ยโผล่พ้นน้ำขึ้นมาคนขับติดอยู่ข้างในช่วยออกมาได้เป็นผู้หญิงแต่สุดท้ายไม่สามารถจะยื้อชีวิตเธอไว้ได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอาจารีอมรรัตนพันธ์ด้วยนะครับ เธอเสียชีวิต
อืม
ล่าสุดครับวันนี้ทีมข่าวช่องวันโดยคุณชยุทธนาถนันดีลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุ นี่นะฮะตอนกลางวันเนี่ยอุ้ยคลองใหญ่เลยนะครับเนี่ย นักข่าวช่องวันบอกว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนใหม่ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จจากการไปสำรวจตรวจสอบและสอบถามคนแถวนั้นมีการสร้างสะพานยกระดับในทางตรงส่วนด้านล่างเนี่ย ที่ปกติควรจะเป็นจุดกลับรถเนี่ยเป็นที่โล่งๆไม่มีถนน คนที่ขับมาตรงนี้นะฮะบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ชินทางเขาจะเข้าใจว่าสามารถจะวิ่งตรงต่อไปได้
เหรอ
เพราะว่ามันมีบางมุมลองดูนะฮะ เนี่ยฮะพี่แจ็คพี่เผยคุณผู้ชม
เออจริง
อ๋อ
สมมุติว่าเราขับมาจากตรงนี้นะฮะวิ่งตรงไปเนี่ยแล้วมากลางคืนที่แสงไฟไม่ได้สว่างมาก
ค่ะ อืม
ครับ
ตาเรามองเห็นถนนอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่เราไม่รู้มาก่อนว่าตรงนี้มันมีคลองกั้น
อืม
อืม
และไอ้แบริเออร์เนี่ยเห็นว่าเพิ่งมีการวาง
อืม
เพิ่งวางใช่ไหม
อ
เพิ่งมาวาง
ื ม
เออ
เพราะก่อนหน้านั้นชาวบ้านบอกว่าไม่ได้มีสัญลักษณ์แบริเออร์วางขวางกั้นตรงนี้เลย
อืม
มอเตอร์ไซค์ตกน้ำเป็นว่าเล่นฮะ
อื
คือเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยมากนี่นะฮะชาวบ้านยืนยันว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ม
ส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ สาเหตุก็เพราะว่าป้ายบอกทางไม่มีกลางคืนมืด ใครไม่ชินเส้นทางก็คิดว่า วิ่งตรงไปได้
อ
ครับ
แบริเออร์ไม่มีเพิ่งจะมาวาง
ืม
อืม
นี่ฮะจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูลองฟังชาวบ้านในพื้นที่เปิดใจเล่าให้ฟังฮะ
คืนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆได้ยินเสียงตุ้มผมก็นึกว่ารถมันคนขับมาตกบนสะพานแต่ออกมาดูก็เจอรถมันยิงทางตรงมาข้ามฝั่งไปชนอยู่ฝั่งโน้นหงายท้อง แล้วผมก็ต้องขึ้นสะพานไปนะข้ามฝั่งไปดูว่ามีผู้บาดเจ็บกี่คนอะไรเงี้ยจะไปช่วยเขาแล้วก็คือจมน้ำ ไม่ได้รัดเบลต์ ผมเข้าไปคือไม่ได้รัดเบลต์ตัวก็เด็นลงมาอยู่ตรงกลางรถ ขาน่าจะหักทั้งสองข้าง จากน้ำลงไปใต้คลองประมาณสองเมตร มี รายนี้มันรายแรกที่เป็นรถยนต์นะแต่มอเตอร์ไซค์ก็มีสองสามคัน ที่ลงไป รูปรูปที่เขาข้ามไปเนี่ยก็คือเขาไม่ได้แตะเบรกเลยก็ข้ามถนนมาข้ามไปฝั่งนู้นเลย ถ้าเรานั่งอยู่บนรถเนี่ยมันก็ไม่สามารถเห็นคลองได้ถ้าเราขับมาความเร็วก็หกสิบเนี่ยไม่สังเกตจริงเราก็ไม่เห็นคลองอะไรเห็นถนนฝั่งนู้นเลย
นี่เป็นคำยืนยันของคนในพื้นที่นะครับว่าถ้าไม่สังเกตคือคิดว่าเป็นถนนวิ่งตรงไปได้
อืมครับ
อืม ๆ
และตอนที่ไปเจอนะฮะพี่เผยพี่แจ๊คคุณผู้ชมรถเนี่ยเกือบจะไปแตะอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะแสดงว่ามาด้วย
ค่ะ
โอ้โฮเหินไป
ความเร็วมาก
โอ้โฮ
เร็วถึงขนาดที่ว่าขาหักอะ
อืม
แรงกระแทกตอนที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้ง
อืม
วันนี้ทางฝั่งครอบครัวผู้ตายก็นิมนต์พระมาสวดเชิญดวงวิญญาณนะฮะเมื่อตอนช่วงเช้าส่วนศพก็จะนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งย่านเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ส่วนการแก้ไขในพื้นที่จุดเกิดเหตุแขวงทางหลวงฉะเชิงเทราครับบอกกับทีมข่าวว่าเบื้องต้นจะนำแท่นแบริเออร์มาวางกั้นก็มาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะแต่อยากให้มาก่อนหน้านี้จะ
ค่ะ
อืมครับ
ได้แบบป้องกันตั้งแต่แรกนะฮะเพื่อจะได้ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำส่วนปัญหานี้จะแก้ระยะยาวยังไง ขอคุยกันก่อน
อืม
เดี๋ยวขอคุยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้ามีข้อสรุปมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ
ครับ
อืม อันตรายมากนะแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
คือคนนอกพื้นที่จะไม่มีทางรู้เลย
เออ
ใช่ครับ
เอ๊ะมัน
จริงๆใช่ที่ที่
จริง ๆ แล้วเกิดขึ้นหลายพื้นที่แล้วนะประเภทที่ว่า
ที่เป็นแบบเนี้ย
ตกลงไป ตกลงไปตกลงไปในน้ำอะ
อืม
ผมว่าได้เวลาแขวงการทางทุกแห่งทั่วประเทศสำรวจพื้นที่ตัวเองเถอะ
ใช่ครับเนาะ
ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ